The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเกิดในครอบครัวเกษตรกรรม มีความลำบากลำบากมาตั้งแต่เด็ก พี่น้องหลายๆคนได้ดิบได้ดีมีการศึกษา แต่ตัวของลูกนั้น ขณะเรียนอยู่ประถมศึกษาหนึ่งปหนึ่งยังไม่จบเลย คุณครู <laughs> เกิดมีอาการ มีอาการเป็นโรคประสาท จึงต้องหยุดทำการสอน คุณพ่อและคุณแม่จึงไม่ให้ลูกเรียนต่อ เพราะเห็นว่าเป็นลูกผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเรียนมาก ลูกจึงไม่ได้เรียนหนังสือ เมื่อโตขึ้นอายุได้ยี่สิบสามปี <laughs> คุณพ่อและคุณแม่ก็เลย <laughs> ให้เรียนอีกแบบหนึ่ง เรียนเป็นแม่บ้าน ก็จัดหาสามีให้เสร็จเรียบร้อย ขณะนั้นตัวลูกคิดว่าถ้าบุคคลใดที่คุณพ่อและคุณแม่เลือกให้บุคคลนั้นใช่เลย ลูกรักเคารพท่านจึงทำตามโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ สามีของลูกก็เกิดในสังคมเกษตรกรรม และก็ไม่ได้เรียนหนังสือเช่นเดียวกัน <laughs> เป็นคู่สร้างคู่สมเลย ฮะ ไม่เรียนเหมือนกันนะ แต่เป็นคนนิสัยใจคอดี มีน้ำใจขยัน ไม่เคยดุด่าว่ากล่าวลูกๆเลย แต่ว่าสามีมีอุปนิสัยชอบเลี้ยงไก่ชน และถ้ามีโอกาสก็จะนำไก่ที่เลี้ยงไว้ไปชนตามที่ต่างๆที่เขาจัดงานขึ้น ซึ่งแต่ละครั้งในการชนไก่ แต่ไก่แพ้ได้รับบาดเจ็บมาก ถ้าชนะก็บอบช้ำน้อย แต่ทุกครั้งสามีก็จะนำมารักษาเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ไม่จับเอาไปฟาดที่เสาหรือพื้น หรือบิดคอไก่ไม่อย่างนั้น บอลที่ไปชนไก่ก็ไม่ใหญ่โตมาก อยู่ในระดับชาวบ้าน จะได้เสียจากการพนันครั้งละ สองสามร้อย บาท แล้วแต่ใครมีกำลังทรัพย์มากหรือน้อย ในวัยหนุ่มสามีลูกเล่นกีฬาชนไก่ นี่เห็นไหม ที่จริงไม่ใช่กีฬาเนี่ยต้องตัดออกไปเลย ก็ได้เงินส่วนหนึ่งมาเลี้ยงดูลูกๆที่กำลังเล็กอยู่ แต่ว่าเมื่อลูกๆโตขึ้น เขาก็ยังเล่นเพื่อคลายเครียด ที่จริงยิ่งเล่นยิ่งเครียด <laughs> พอไปคลายก็เลยเครียด ไม่ใช่คลายเครียดเนี่ย สามีเล่นไก่ชนมาเป็นระยะเวลาเกือบสี่สิบปี และหากเมื่อใดที่จะทานแกงไก่ สามีทั้งจะใช้มือทั้งสองเชือดไก่ที่เลี้ยงไว้เองอีกด้วย ทั้งชนทั้งเชือด แต่ในขณะนี้สามีเลิกทั้งเหล้าบุหรี่และใบกระท่อม เลิกฆ่าไก่ฆ่าสัตว์ รวมทั้งการชนไก่ทั้งหมด เพราะได้มาพบกับเส้นทางบุญ ได้พบกับหลวงพ่อและหมู่คณะ เมื่อตอนอายุเกือบหกสิบปี ตอนนี้อายุหกสิบสี่ปีแล้ว ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอด แล้วก็เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกวันด้วย ปัจจุบันเซลล์ด้านขวาของสามีเอียงเหมือนคนที่กระดูกหัก ซึ่งอาการเกิดขึ้นแบบค่อยๆเป็น ทำให้เวลาเดินจะเอียงไปทางด้านขวา ทำให้ปวดกระดูก และเมื่อไม่นานนี้ปวดตาเพราะโดนควันไฟ ได้ไปพบหมอ แต่หมอ <laughs> ให้ยา เอายาทาแผลมาให้ <laughs> สามีไม่ทันสังเกตจึงหยดลงไปในตา ปรากฏว่าแสบตา ต้องล้างในน้ำเกลือด้วยตนเอง รุ่งเช้าไปหาหมอหมอก็ล้างให้อีกครั้ง <laughs> ตาก็เลยเบลอๆมัวๆแสบๆ แต่ตอนนี้ดีขึ้น ค่อยมองเห็นเรื่อยๆ ลูกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะกรรมชนไก่ ลูกมีบุตรแปดคน คนที่หนึ่งและสองเสียชีวิต พอท้องคนที่สามคือลูกสาวคนโต ก็มีผู้แนะนำว่าต้องไปให้หมอไสยศาสตร์ทำพิธีสวด มิฉะนั้นอาจจะเสียชีวิตอีก ปรากฏว่าเมื่อทำพิธีเสร็จลูกสาวก็คลอดได้ตามวันเวลาที่หมอไสยศาสตร์บอก หมอไสยเวทบอก ยังมีสิ่งที่สงสัยอยู่ในใจของลูกตลอดเวลาอีกอย่างคือ ลูกชายแต่ละคนน่ะมีเหตุให้พิการที่ขาทุกคน ซึ่งเรื่องราวก็มีดังนี้ค่ะ ลูกชายคนโตเมื่อสิบหกปีที่แล้ว มีเหตุเกิดปากเสียงกับเพื่อน ทะเลาะกับเพื่อนเนื่องจากขาดสติเพราะดื่มเหล้า เพื่อนซึ่งมีปืนอยู่ในมือจึงตั้งใจจะยิงให้ตาย แต่โชคดีที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งคว้าไว้ ลูกกระสุนจึงพุ่งไปที่ขาด้านซ้าย พุ่งไปที่ขาด้านซ้าย ได้รับการรักษาเสริมเหล็กที่ขาซ้ายจนถึงปัจจุบันนี้ ทำให้ลำตัวเอียงด้านซ้ายเดินกระโผลกกระเพลก พ่อเอียงด้านขวา นี่ลูกคนโตเอียงด้านซ้าย ลูกชายคนรองเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์หกล้ม ตอนนอนรักษาพยาบาลอยู่สามเดือน ปัจจุบันก็เดินเอียงทางด้านซ้าย เวลานั่งพระเพียบก็ไม่สะดวก นั่งได้ไม่นานต้องยืดขา และยังมีโรคน้ำในหูไม่เท่ากันทำให้เวียนศีรษะ มีอาการเหมือนทุกอย่างรอบตัวหมุนได้ ลูกชายคนสุดท้าย ขณะที่เขาจะเกิด ลูกจะมีอาการเจ็บท้องอยู่หลายวัน ถึงวันที่จะคลอดลูกก็นั่งรถไปโรงพยาบาลโดยมีหมอตำแยนั่งไปด้วย แต่ปรากฏว่ายังไปไม่ถึงโรงพยาบาล ลูกชายคนนี้ก็คลอดในรถแล้ว ยังยังกับพระเวสสันดรกัน เขามีเท้าที่ผิดปกติเคยเป็นโปลิโอ ขาข้างขวาลีบและฝ่าเท้าหงายขึ้นมาด้านบน เมื่อเขายังเป็นเด็ก ลูกก็จะคอยนวดและก็ดัดให้ เขาไม่เคยไปรักษากับหมอ แต่ก็ปรากฏว่าน่าอัศจรรย์ ที่เท้าลูกชายค่อยๆพลิกไปทีละนิดทีละนิดจนเกือบปกติ เหลือแต่เพียงเอียงทางด้านขวาและลีบ ซึ่งส่งผลให้กระดูกส่วนต่างๆเคลื่อนตัวทำให้ปวดกระดูกบ่อย ลูกจะมีบุคคลเป็นที่รักอีกคนหนึ่งคือพี่ชายของลูก พี่ชายเป็นคนชอบช่วยเหลือวัดต่างๆและเคยมาวัดพระธรรมกายประมาณสามครั้ง แต่ยังชอบเล่นชนไก่ ในบางครั้งเมื่อเพื่อนๆชวน อีกทั้งยังชอบปล่อยเงินกู้ด้วย พี่ชายมีอาการป่วยที่แปลกคือ ตัวลอกตกสะเก็ดทั้งตัว เจ็บแสบและคันอยู่ระยะหนึ่ง เป็นจนกระทั่งทั้งตัว ของพี่ชายผิวกลายเป็นสีชมพู ในขณะที่ปกติเป็นคนผิวดำมาก ก่อนเสียชีวิต ลูกได้นำเทปสวดมนต์เปิดข้างหูตลอดเวลา พี่ชายจากไปด้วยอาการสงบ เมื่ออายุได้เจ็ดสิบสามปี ขณะนั้นพี่ชายยังสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวไม่เสร็จ ขาดอยู่ สองพัน บาท ลูกจึงช่วยสร้างให้ ส่วนตัวลูกเองนั้นเข้าวัดพระธรรมกายเมื่ออายุเกือบห้าสิบแปดปี ตั้งแต่เข้าวัดมาก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ยิ่งได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันแล้ว ยิ่งทำให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ตอนนี้ ลูกเป็นโรคไตที่ไม่ร้ายแรงมากนัก รวมทั้งกระดูกทับเส้น อีกทั้งเป็นโรคเบาหวานมาเกือบสิบห้าปีแล้ว คิดว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือนี้ สร้างบุญให้กับตนเองมากๆ คำถาม ทำไมลูกและสามีจึงเกิดมาในครอบครัวเกษตรกรรม ไม่ได้รับการศึกษาเหมือนกัน คือทั้ง พ่อบ้านด้วย ก่อนแต่งงานก็ไม่ได้เคยเห็นหน้ากัน และก็ไม่เคยรักกันมาก่อน เพราะมีบุพกรรมใดคะ ทำไมสามีของลูกจึงมีเซลล์เอียงทางด้านขวา แล้วทำไมคุณหมอจึงเอายาผิดมาให้สามีหยอดตา จนต้องปวดตาและตาเบลอ นอกจากนี้ยังเป็นโรคความดันสูงด้วย เกิดจากวิบากกรรมใดคะ ช่วยกันจำคำถามนะจ๊ะ สามีของลูกเลิกเล่นชนไก่แล้ว แต่จะมีวิบากกรรมในอนาคตอย่างไรบ้างคะ จะแก้ไขวิบากกรรมนั้นได้อย่างไร ลูกคนที่สามไม่เสียชีวิตเหมือนลูกคนที่หนึ่งที่สองเพราะ หมอไสยศาสตร์ช่วยเอาไว้หรือไม่ และหมอไสยศาสตร์ทราบวันคลอดได้จริงหรือไม่ เพราะเหตุใดคะ การที่ลูกชายทั้งสามคนมีขาที่ไม่ปกติ จะเกี่ยวเนื่องกับกรรมที่สามีเล่นชนไก่หรือเปล่าคะ ลูกชายทั้งสามคนมีบุพกรรมอย่างไรจึงต้องพิการที่ขา และแต่ละคนต้องใช้กรรมนี้ไปอีกกี่ชาติ ควรแก้ไขอย่างไร ลูกชายคนรองเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน เพราะทำบุพกรรมใดมาคะ ทำไมลูกชายคนเล็กจึงต้องเกิดในรถด้วยความทุกข์ทรมาน และการที่ขาและเท้าดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติเพราะบุญอะไรช่วยไว้ ควรทำบุญสิ่งใดเป็นพิเศษอาการจึงจะดียิ่งขึ้น ลูกๆของลูกแต่ละคนมีความศรัทธาในหมู่คณะที่แตกต่างกัน แต่ที่ศรัทธามากเห็นจะเป็นลูกชายคนเล็ก เพราะทุกคนในบ้าน มาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้ก็เพราะลูกชายคนเล็ก ลูกๆของลูกได้สร้างบุญบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะมาอย่างไรคะ พี่ชายของลูกทำไมมีอาการตกสะเก็ดผิวเปลี่ยนไปเป็นสีชมพู พี่ชายมีคตินิมิตเป็นอย่างไร ตายแล้วไปไหน การที่พี่ชายสร้างองค์พระธรรมกายยังไม่เสร็จ และลูกช่วยทำให้สำเร็จพี่ชายจะได้บุญอย่างไรคะ คุณพ่อและคุณแม่ของลูกเสียชีวิตแล้วขณะนี้ท่านอยู่ที่ไหนคะ ลูกทำบุญอะไรก็นึกถึงท่านเสมอท่านอยู่สุขสบายดีอยู่หรือไม่อย่างไรคะ เพราะบุพกรรมใด โรคลูกจึงเป็นโรคไตโรคเบาหวาน รวมทั้งกระดูกทับเส้น ควรแก้ไขอย่างไรเพื่อให้พ้นจากวิบากกรรมนั้น และทำไมจึงพบคนคอยเบียดเบียนทรัพย์ของลูกอยู่เสมอ ลูกกับสามีสร้างบารมีมาอย่างไรทำไมจึงมารู้จักหมู่คณะตอนอายุมากแล้ว ลูกชายคนเล็กแนะนำว่าให้ทำใจผูกกับพระรัตนตรัยหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย เวลาทำบุญก็ขอให้ไปอยู่กับท่านไม่ทราบว่าจะมีโอกาส ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้หรือเปล่าคะ นี่ก็เป็นคำถาม เอามาหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ขาวหนึ่งขีด
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ลูกและสามี ต้องมาเกิดในสังคมเกษตรกรรม ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่งงานกันโดยไม่เคยเห็นหน้าและรักกันมาก่อนเพราะ ในอดีตทำทานมาไม่มาก โดยเกิดในสังคมเกษตรกรรมเหมือนกัน และทั้งคู่ก็มีกรรมคล้ายกัน ใกล้เคียงกัน มีกรรมคล้ายกันนะจ๊ะใกล้เคียงกัน คือ ให้ลูกของตัวแต่งงาน โดยลูกถูกจับแต่งงานเหมือนตนในชาตินี้แหละ อีกทั้งไม่สนับสนุนให้คนเรียนหนังสือ จึงทำให้ไม่เรียนหนังสือสูงไม่มีปัญญาบารมี ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นถึงคราวตัวก็ มาเจออย่างนี้บ้าง สามีลูก อดีตชาติ อย่าลืมเอียงขวา สามีลูกอดีตชาติเคยเป็นนักมวย บวกกับกรรมตีไก่และฆ่าสัตว์ทำอาหารในปัจจุบัน ตอนเป็นนักมวยเนี่ยชอบเตะคู่ต่อสู้ และต่อย จนเขาตาบวมเบลอ คือนอกจากจะเตะเก่งต่อยเก่งแล้ว ยังยังยัง ยังเอายาทามือเงี้ยยา ที่เวลาโดนแล้วมันบวมบวมเบลอเนี่ย สมัยก่อนสมัย อดีตนั่นแหละ ที่เวลาต่อยโดนโดนแล้วยามเข้าไปลูกตาคู่ต่อสู้ ทำให้เขา บวมบวมเบลอเงี้ยแหละ เนี่ย ทาที่มือทาที่ผ้าพันมือ ต่อยกัน ต่อยเก่งเตะเก่ง แต่พอเจอคู่สู้เก่งกว่าก็จะ เจอยาที่มือเนี่ย เพราะเตะจึงทำให้เซลล์เอียงทางด้านขวานั่นแหละ และก็เพราะเอายาทามือ ต่อยคู่ต่อสู้เนี่ย เลยบันดาลให้คุณหมอ หยิบยาพิษ หยิบยาผิดมาหยอดตา ทำให้ปวดตาและเบลอ และก็ทำให้เป็นโรคความดันสูงด้วย เพราะว่า บวกกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ ตามทันไหม กรรมตีไก่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยหรือวิบัติต่างๆมาบีบคั้นชีวิตของเรา อีกทั้งทำให้มีโรคมาก ต่อมาเลิกชนไก่ก็จะทำให้กรรมที่ส่งผล ก็จะส่งเฉพาะเท่าที่ตัวทำมาเท่านั้น จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆรักษาศีลแปดทุกวันพระอย่างจริงจัง แล้วอุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์เหล่านั้นหนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหายตายก็ไปดีจ้า ลูกสาวคนโต ลูกคนที่สาม ไม่เสียชีวิตเหมือนลูกคนที่หนึ่งและสองนะ ไม่ได้เป็นเพราะหมอไสยศาสตร์ช่วยไว้ แต่เป็นเพราะลูกสาวคนโตนั้นไม่ได้มีกรรมหนักขนาดถึงตาย หมอไสยศาสตร์รู้วันคลอด เพราะอาจารย์วิทยาธรคอยกระซิบบอก บวกกับการคาดคะเนคำนวณอายุวันเดือนปีด้วย กรรมที่ลูกชายทั้งสามมีขาที่ไม่ปกตินั้น เกี่ยวเนื่องกับกรรมที่สามีเล่นชนไก่จ้ะ เพราะว่าจะไปดึงดูดพวกที่มีกรรมเกี่ยวกับ ปาณาติบาตมาเกิด และกรรมประเภท ประเภทเนี้ยชนกันเนี่ย เนี่ยกรรมเห็นไหมชนไก่มันก็จะเป็นดึงดูดพวกนี้มา ลูกชายคนโต ลูกคนที่สี่ โดนลูกกระสุนจากปืนกับเพื่อนที่ทะเลาะกันเพราะเมา จนทำให้ขาซ้ายเดินกระโผลกกระเพกเอียงซ้ายเพราะ กรรมในอดีตก็เป็นนักมวย คล้ายพ่อในอดีตนั่นแหละ ถนัดในการเตะซ้ายเจาะยาง ทำให้คู่ต่อสู้เดินกระเพก และมีกรรมที่เคยทำร้ายคนอื่นนอกเวที ครั้งหนึ่งไปดื่มสุราและก็เล่นพนัน ได้ทะเลาะกับ ได้ทะเลาะกัน เมาเมาแล้วก็จึงได้ยกพวกตีกัน จนทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บที่ขาซ้าย ถนัดเตะเจาะยาง ลูกชายคนรองคือลูกคนที่ห้า เกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้ต้องเดินเอียงซ้าย และเวียนหัว เพราะกรรมในอดีตก็เป็นนักมวยเหมือนกัน ตกลงเรามีสามมวยแล้วนะ ชอบชกต่อย แล้วก็มีกรรมตีไก่เหมือนพ่อ เนี่ยที่เดินดิ้งเดี้ยงเนี่ยแหละ เลยเวียนหัวเลยต่างๆก็ไปเตะเขาซะมึน เอียงอะไรเงี้ยน้ำในหูไม่เท่ากัน คือจะทำให้เกิดเหตุที่ทำให้มึนๆเวียนเวียนหัว แล้วก็เดินเอียงเนี่ย ลูกชายคนเล็กคนที่เจ็ด ขาข้างขวาลีบ และฝ่าเท้า หงายขึ้นมาด้านบน เพราะกรรมในอดีต เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ออกรบฆ่าข้าศึกตายเป็นอันมาก ที่ขาเป็นโปลิโอเพราะครั้งหนึ่งจับข้าศึกมาได้ จึงล่ามโซ่ แล้วก็ให้ม้าลากไป ทำให้ข้าศึกทรมานมาก ที่ขาข้างขวานั่นแหละจ้ะ เลยเดี้ยง ลูกทั้งสามคนจะต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา และสร้างบารมีทำทุกบุญอย่างเต็มที่อยู่เนืองนิด บ่อยๆเป็นประจำแล้วอุทิศบุญกุศลไปให้ผู้ที่เราไปเบียดเบียนเขา หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายตายก็ไปดีจ้ะ เพราะนั้นลูกชายสองคนก็ เป็นนักมวยเหมือนพ่อ ส่วนลูกชายคนเล็ก นั่นเป็นทหาร กรรมที่ทรมานข้าศึกจึงทำให้ เกิดในรถ เกิดมากับทุกข์ทรมาน แต่ต่อมาภายหลังขาและเท้าดีขึ้นจนเกือบปกติ เพราะบุญที่ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิตตามมาช่วยไว้ ให้ใช้ร่างกายทำความดีให้จริงๆขึ้นไป ก็จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้อีกจ้า เกิดในรถเพราะไปทรมานข้าศึก มากในที่แคบๆ ลูกๆของลูกส่วนใหญ่ก็ได้สร้างบารมีมากับหมู่คณะแบบตามอารมณ์ ไม่สม่ำเสมอ ทำให้บางชาติก็เจอหมู่คณะบางชาติก็ไม่เจอ แต่ว่าลูกชายคนเล็กได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอด ทำให้มีศรัทธาอุทิศชีวิตให้กับงานพระศาสนาจ้ะ พี่ชายของลูกมีอาการตกสะเก็ดผิวเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูเพราะ กรรมในอดีตได้เคยทำอาหารหมกสัตว์ในไฟทั้งเป็น เช่นจับปลามาได้ก็จะ หมกเข้าไปในกองไฟทั้งเป็นนั่นแหละจ้ะ การตายคตินิมิตใสในระดับหนึ่ง ได้ไปเกิดเป็นภูมิเทวาชั้นดีมีวิมานอยู่มีอาหารที่เป็นต้นจ้ะ การที่พี่ชายสร้างองค์พระธรรมกายก่อนตายแต่ยังไม่เสร็จ แล้วลูกมาทำต่อจนเสร็จ ก็ทำให้มีผลปิดอบายภูมิ ทั้งทั้งที่ทำผิดศีลหลายข้อ ได้มาเป็นภูมิเทวาชั้นดีก่อนดังกล่าวแล้วจ้ะ ทำบุญอุทิศไปให้เรื่อยๆก็จะมีสภาพที่ดีขึ้นกว่านี้อีกจ้ะ คุณพ่อและคุณแม่ของลูกนะตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา โดยบุญที่ทำตามประเพณีจ้ะ ท่านทั้งสองก็ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้แล้วจึงทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นจ้า ลูกเป็นโรคไตเพราะปล่อยเงินกู้ ดอกโหด แต่ว่าโหดน้อยหน่อย เป็นโรคเบาหวานเพราะฆ่าสัตว์ทำอาหาร โรคกระดูกทับเส้นเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นเดียวกันจ้ะ ที่ลูกมีความรู้สึกว่ามีคนคอยเบียดเบียนทรัพย์ของลูกเสมอ นั้นน่ะ ลูกก็อย่าไปคิดอะไรเลย คิดว่าทำบุญทำทานกันแล้วกัน โดยพิจารณาว่า คนใดเนี่ย ที่ ควรจะช่วย คนใดไม่ควรช่วย ก็พิจารณาเป็นรายๆไปเนี่ย ก็จะทำให้ ไม่ทุกข์มาก แล้วก็แถมจะมีความสุขด้วย เพราะช่วยเราช่วยในระดับที่เราไม่เดือดร้อน และถูกหลักวิชา ให้ลูกสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆจ้ะ ลูกกับสามีได้สร้างบารมีกับหมู่คณะแบบตามอารมณ์ ตอนนั้นบางชาติก็เจอ บางชาติก็ไม่เจอ ชาตินี้โชคดีได้ลูกชายคนเล็กเป็นกัลยาณมิตร ก็ให้มันสั่งสมบุญทุกบุญให้เต็มที่ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.